สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ครับ ก่อนอื่นสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวได้ด้วยการแอดไลน์ดีมาที่ believer69 ซึ่งจะมีค่าครู สามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องแอดไลน์ ID มาทำค่าครูได้ครับ แล้วมาฟังคำพยากรณ์นะครับในเดือนกันยายน 2564 กันเลย ซึ่งเป็นเดือนที่ 9 ของปีนี้แล้วนะครับ โดยภาพรวมจะมีการโคจรยกย้ายราศีนะครับ 5 ดวงกลางๆค่อนข้างไปในทางมากนะครับ ทีนี้เรามาเริ่มต้นกันที่การโคจรยกย้ายราศีนะครับในแต่ละเดือนกัน โดยที่เริ่มต้นกันที่ดาวประจำราศีเกิดนะครับ หรือดาวประจำวาสนาของคุณก็คือดาวอาทิตย์ ดาวอาทิตย์เนี่ยช่วงแรกนะครับ อยู่ในราศีสิงห์เป็นเกษตรนะครับ ถึงวันที่ 16 กันยายน 64 ครับ ก็หมายถึงความเข้มแข็งความมั่นคงความเป็น ตัวเราเข้มแข็งเข้มข้นมาก ก็หมายความว่ายึดมั่นถือมั่นด้วย มันมีทั้งดีข้อเสียนะครับ เพราะดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวอภัยกฤษหรือไปในทางบาปเคราะห์ให้ผลอิทธิฤทธิ์รุนแรงนะครับ หมายถึง ธาตุไฟดาวอาทิตย์เนี่ยหมายถึงความใจร้อนนะครับ ความรีบเร่ง รีบร้อนด่วนได้นะครับ คืออยากได้อะไรฉันต้องเอาให้ได้อย่างเงี้ยครับ มันจะมีประมาณเนี้ย มันจะมีคำว่าหยิ่ง อีโก้สูงอย่างเงี้ยครับ มันก็เลยทำให้เขาเรียกว่ายึดในอัตตาในตัวตนมากจนเกินไป ทำให้ผลลัพธ์เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปในทางร้ายหรือทางเสียหายหรือล้มเหลวได้ง่ายอะไรประมาณนี้ ดังนั้นเนี่ย ต้องใช้ควบคุมด้วยสตินะครับ อยู่ที่ดาวพุธแหละในดวงชะตาของแต่ละคนว่าดาวพุธเนี่ยสวยแค่ไหน ถ้าดาวพุธดีดาวพุธสวยก็ถือว่าดี แต่การที่สวยบางทีถูกดาวอาทิตย์เบียนนะครับเขาเรียกว่าดับด้วยก็ได้นะครับ หรือเป็น ดาวประจำตัวนี่แหละนะครับ ไปดับ คืออย่างนี้ ถ้าองศาใกล้กันมาก น้อยกว่า 3 องศาเป็นต้นไปเนี่ยคือดาวพุธดับนะครับ แปลว่าโอ้โห ร้ายเป็นดาวพุธบาปเคราะห์ไม่ใช่ดาวพุธสุภเคราะห์แล้วนะครับ และเล็งกับดาวคู่ศัตรูอะไรแบบนี้ก็ทำให้ลดทอนความดีลงเรื่อยๆด้วยนะครับ มันไม่ใช่ว่าได้ตำแหน่งดีแล้วมันจบนะ มันต้องดูคือโหราศาสตร์ค่อนข้างละเอียดครับ แต่ว่าถามว่าดูแบบนี้มันก็ได้แบบภาพกว้างเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยจะให้แบบตรงเป๊ะๆมันเป็นไปไม่ได้นะครับ แล้วก็ อาจจะเกิดในบางคนและไม่เกิดในบางคนก็ได้ด้วยนะครับ เพราะว่า คืออย่างนี้ คนที่เกิดในราศีเดียวกันกับเราเนี่ยหนึ่งแหละลัคนาต่างกันถูกไหมครับสองคือถึงจะไม่ทราบลัคนาก็ตามนะครับ แต่เราก็มีลัคนาของตัวเองนะ ทีนี้ อีกอย่างหนึ่งคือคนที่เกิดในราศีเดียวกับเราเนี่ยมีหลายสิบล้านคนในบนโลกนะครับ เพราะมันมี12ราศีเอง แต่คนเราในโลกนี้มีกี่ล้านคนถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องถัวเฉลี่ยกันไปเนาะ จะมาบอกให้ต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะอย่างนี้มันเป็นไปไม่ได้นะครับ ก็ต้องดูดวงส่วนตัวแหละอะไรแบบนี้ ทีนี้ พอหลังจากนั้นนะครับรอบ2คือดาวอาทิตย์จะย้ายราศีทุกๆกลางเดือนเนาะรอบ2คือ17กันยายน64ครับเข้าสู่ราศีกันอยู่ในตำแหน่งระกาในทางจีนก็บอกไปแล้วในคลิปรวมนะครับ4เดือนเนาะใครที่ยังไม่ฟังก็ย้อนกลับไปฟังได้จะได้รู้ไกด์ไลน์ในช่วงปลายปีเนาะครับทีนี้ดาวอาทิตย์อยู่ในราศีกันปีละกาเนี่ยหมายถึงหาเช้ากินค่ำนะครับแต่เป็นรายเดือนก็แค่1เดือนนะครับแต่ใครที่เกิดในราศีกันนะครับหมายถึงดาวที่สถิตนะอยู่ในราศีกันแปลว่าคนนั้นเกิดราศีกันนะครับ ก็จะทำให้คนคนนั้นเนี่ยรูปร่างหน้าตาดี เป็นดารากันเยอะครับคนเกิดราศีกันเพราะอยู่ในราศีแห่งหญิงสาวพรหมจรรย์คือสวยนะครับผู้ชายก็หล่อผู้หญิงก็สวยนะครับ แต่มันอาภัพอย่างหนึ่งตรงที่ว่าดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวแห่งการกำเนิดเมื่อจุดชะตากำเนิดใกล้สู่ภาวะ อับแสงนะครับในเดือนหน้ามันก็จะทำให้เจ้าชะตาเนี่ยค่อนข้างอาภัพคือดาวอาทิตย์อ่อนหน้าตากับดีแต่ค่อนข้างจะอาภัพสังเกตดูคนหน้าตาดีแต่อาภัพหมายถึงเขาเรียกอะไร ยากจนข้นแค้นนะครับหรือไม่ค่อยมีมาแต่กำเนิดหมายความว่าอาจจะมีพื้นเพที่พ่อแม่ไม่ได้มีสตุ้งสตังมาเยอะอะไรแบบนี้ครับสังเกตดูนะครับแต่คนหน้าตาดีรวยก็มีเยอะแยะนะครับแต่หมายความว่า ส่วนมากนะครับทีนี้มันก็เลยต้องแบบหาเช้ากินค่ำหมายความว่าต้องขยันนะแต่เป็นคนขยันนะเพราะว่าเป็นปีละกาเป็นไก่ไงตื่นเช้ามาก็เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะหากินหา คุยเขี่ย กินทุกวันหาทุกวันครับดังนั้นเนี่ยหากินเก็บไม่เป็นไก่เก็บไม่เป็นมันเลยหมายความว่าต้องกินทุกวันไงแต่คนเราเนี่ยเก็บเป็นราศีกันเนี่ยเป็นราศีธาตุดินเก็บครับแต่เราต้องไปดูองค์ประกอบอย่างอื่นอีกนะครับพบกระดุมพระเก็บแค่ไหนล่ะบางคนเป็นประเป็นนิดไม่เก็บหรอกครับ อยู่ในราศีบวกบวกลบๆมันจะมีอยู่นะครับมันจะมีอะไรประมาณนี้มันก็จะต้องอย่าง คนที่เกิดในราศีสิงห์เนี่ยค่อนข้างเก็บเก่งอยู่แล้วนะครับเพราะอยู่ในราศีธาตุดินแต่คุณเป็นคนหน้าใหญ่ใจโตเป็นคนที่ทำอะไรเสียหน้าไม่ได้ จ่ายครับดังนั้นเนี่ยก็จะทำให้เป็นปรปักษ์ได้นะครับบางคนเก็บเก่งนะแต่ก็ใช้เก่งเหมือนกันอย่างเงี้ยครับก็มีก็แล้วแต่คนเนาะมันอยู่ที่องค์ประกอบของคนแต่ละคนเพิ่มเติมเข้าไปด้วยก็จะทำให้ สิ่ง เหล่านั้นเป็นไปตามกรรมนะครับกรรมคือการกระทำเมื่อเราทำสิ่งใดได้สิ่งนั้นเราเก็บ คือหมายถึงว่าเราฟุ่มเฟือยเราก็เหลือเงินเก็บน้อยแต่ถ้าเราเก็บเก่งมันก็คือรวยนั่นเองเนาะเป็นลักษณะนี้ครับคนจะรวยไม่รวยอยู่ที่การเก็บนะครับไม่ใช่การหาเพราะหาได้เท่าไหร่จ่ายหมดมันก็ไม่เหลือครับมันก็ไม่ใช่คนรวยละเนาะทีนี้ เรามาเริ่มต้นดาวรายเดือนนะครับในการโคจรยกย้ายราศีในเดือนกันยายนนี้ดวงแรกคือดาวเกตนกสองหัวหมายถึงดาวอภัยกฤษนะครับ ทำไมถึงบอกว่านกสองหัว อยู่กับดาวดวงไหนฟื้นฟูดาวดวงนั้นไม่เลือกข้าง ดาวสุภเคราะห์บาปเคราะห์เอาหมดครับอยู่กับดาวคือหมายถึงว่าเกาะกลุ่มกับดาวสุภเคราะห์ให้ผลที่ดี คือ จุดให้ดวงชะตาดีแต่ถ้าเผื่อไปอยู่ในบาปเคราะห์ก็จะฟื้นฟูหรือให้พลังกับดาวบาปเคราะห์กลายเป็นว่าจุดดิ่งดำลงกว่าเดิมอีกนะครับก็แล้วแต่ว่าจะอยู่กับดาวสุภเคราะห์หรือบาปเคราะห์ทีนี้ในดวงชะตากำเนิดไม่ใช่ครับขอโทษ ดวงชะตาณปัจจุบันนี้ดาวเกตในราศีกรกฎเล็งกับดาว เสาร์ที่เป็นเกษตรในราศีมังกร ดาวเกษตร เนี่ยหมายถึงความเข้มแข็งความมั่นคงความเป็นปึกแผ่น ก็มีข้อดีอยู่นะครับแต่เป็นดาวประธานแห่งบาปเคราะห์ก็มีข้อเสียแบบ เกินจะ จินตนาการได้เลยคืออย่างนี้ดาวเกตเนี่ยไปให้แสงกับดาวเสาร์ ดาวเสาร์เป็นเกษตรจึงมีผลดีด้วยแต่ก็ร้ายด้วยนะครับดีคือเป็นลักษณะของความ เข้มแข็งมั่นคงยืดยาวถาวร สถาผลไปนานนี่คือข้อดีแต่กว่าจะได้ในสิ่งนั้นเนี่ยทำลายโอ้โหลำบากมาก่อนเลยเหนื่อยหนักแบกภาระเครียดเก็บกดกดดันครับ แล้วยิ่งดาวเสาร์ดาวเกตเล็งดาวเสาร์ให้แสงแบบเนี้ยก็ยิ่งทวีคูณความ เหนื่อยความยากความลำบากเข้าไปอีก มันถึงไม่แปลกไงครับว่า ประชาชนจะลุกฮือกันนะครับด้วยความยากแค้นแสนเข็ญและก็ด้วยความที่ กดดันอย่างยิ่งยวดแล้วจึงทำให้คนเนี่ยลุกขึ้นมาอะไรประมาณนี้ประกอบกับดาวพฤหัสบดีถอยหลังด้วยนะครับ เดี๋ยวจะถอยหลังแล้วเนี่ยนะครับ แต่ตามจริงมันมนนิ่งอยู่กับที่อ่ะมันก็หมายถึงใกล้ๆจะถอยแล้วแหละมันก็คือผลที่ร้ายนี่แหละนะครับก็เกิดผลก่อนแล้วเนาะพระดาวเสาร์ก็ถอยแล้วด้วยนะครับดาวประชาชนไม่ยอม ทุกอย่างมันยืดเยื้อยาวนานมามากแล้วอย่างเงี้ยครับ ดาวการแพทย์ก็จะเสื่อมลงหมายถึงว่า ยารักษาโรคก็ยังเอาไม่ทันยัง แพทย์พยาบาลก็เหนื่อยล้ามาเต็มทนอะไรเงี้ยมันก็จะมีผลกระทบต่อเดี๋ยวดาวพฤหัสบดีย้ายเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับทีนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ ดาวอังคารดวงต่อไปนะครับคือดาว อังคารย้ายราศีวันที่6กันยายน64เข้าสู่ราศีกันได้ตำแหน่งมหาจักร มหาจักรหมายถึงการบุกบ่าฝ่าฟันนะครับอันนี้เหนื่อยหน่อยเพราะว่าเป็นดาวแห่งการ action และการกระทำมหาจักรหมายถึงการบุกบ่าฝ่าฟันแล้วเกิดผลสำเร็จนะข้อดีคือสำเร็จแต่ข้อเสียคือ เหนื่อยในการที่ต้องบุกลุยที่ต้องทำครับ ก็จะเป็นดาบสองคมให้ผลที่ดีและเสียอยู่ที่ว่าตัวเราเนี่ยใช้เป็นหรือเปล่า เข้าใจมันหรือเปล่าเข้าใจสถานการณ์หรือเปล่านะครับถ้าเรา adapt หรือใช้ถูก ที่ถูกการถูกเวลาถูกคือหมายถึงว่าใช้เป็นอ่ะ มันก็จะดีเองนะครับก็จะทำให้ประสบความสำเร็จ ใครที่มีดาวอังคารในราศีกันในพื้นดวงชะตากำเนิดเนี่ยครับต้องระวังให้มากเพราะโบราณอาจารย์บอกว่าเสี่ยงการเป็นคดีความนะครับสูงสุดคือเป็นคดีความแต่ไม่ได้แปลว่าจะเกิดทุกคนคือดาวอังคารเป็นดาวแห่งการมุทะลุดุดัน ดาวแห่งขุนพลนักรบและสงครามหมายถึง การทำอะไรด้วยร้อนแรงเร็วแล้วเกิดภาวะแบบเดือดอะแล้วก็ปะทุออกมาก็เลยปะทุ เขาเรียกอะไร ความที่รุนแรงออกมาอะไรแบบนี้แล้วมันอยู่ในเรือนพุธเรือนพุธหมายถึงการพูดการเจรจาการสื่อสารดังนั้นเนี่ยหมายถึงการทะเลาะวิวาทครับ ก็นำมาซึ่งเป็นคดีความตามมาด้วยอะไรประมาณนี้ก็จะเกิดผลลักษณะนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับสำหรับคนที่มีในพื้นดวงชะตากำเนิดเพราะมันทับที่เดิมมันแรงดาวใดก็ตามถ้าทับที่เดิมแปลว่าแรงนะครับมันจะคูณ2เข้าไปเลยแต่ถ้าเผื่อมันไม่เข้าที่เดิมเนี่ยมันก็ยังมีผลที่แบบ อาจจะมากสุดก็ 60-70 อะไรแบบนี้ไม่ถึง 100% นั่นเองนะครับทีนี้ ข้อดีของดาวอังคารหมายถึงความขยันความ มุมานะความพยายามความวิริยะอุตสาหะทั้งต่างๆเหล่านี้ก็จะเกิดผลสำเร็จนะครับมาจากก็จะมอบให้เป็นตัวแก้กาลกินีนะครับอย่างเช่นใครที่ปีนี้ได้ดาวอังคารเป็นกาลกินีดาวจันทร์เป็นบริวารอย่างเงี้ยครับก็จะทำให้ขอโทษนะครับดาวพุธเป็นบริวารนะครับดาวอังคารเป็นกาลกินีนะครับก็จะทำให้ดาวอังคารนี้เสมือนหนึ่งว่าไม่มีกาลกินีละนะครับในเดือนนี้ขอโทษนะครับในปีนี้ แต่มันจะพอแค่ เดือนครึ่งนะครับ ก็หมายความว่ามาจากจะแก้ไขให้แต่ว่า สิ่งต่างๆเนี่ยมันก็จะทำให้ผลที่เราทำมาเนี่ยดีขึ้นนะครับไม่ร้ายจนเกินไปอะไรประมาณนี้ครับมันแก้ได้เพราะว่าเราเหนื่อยในการวิ่งเต้นและไม่ได้ไม่ยอมมันต้องได้อะไรแบบนี้ครับมันเป็นดาวที่บีบบังคับมันค่อนข้างแรงมันจะดึงเอาคนเข้ามาหาแล้วแก้ได้อะไรประมาณนี้ครับ ต่อไปดาวศุกร์นะครับดวงที่3ย้ายราศีเข้าสู่ราศีตุลวันที่8กันยายน64เข้าสู่ราศีของตนเองนะครับได้ตำแหน่งเกษตรจึงมีดีแต่วงเล็บเสียด้วยนิดๆนะครับเพราะว่าดาว ศุกร์เล็งกับดาวมฤตยูที่อยู่ในราศีเมษครับ ในเดือนนี้กันยายน64ที่พูดไปในคลิป รวมนะครับ4เดือนเนี่ย ดาวต่างๆในราศี ที่สถิตในราศีเขาเรียกว่าในเดือนกันยายนเนี่ยค่อนข้างจะมีดีมีเสียเยอะครับยกเว้นดาวพฤหัสบดีดวงเดียวที่จะร้ายนะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่ง ทีนี้ดาวศุกร์เป็นเกษตรดีเรื่องของการเงินและความรักนะครับมันเกิดความมั่นคงเกิดความ เข้มแข็งในเรื่องของความสัมพันธ์ความรักของเรา แต่เล็งกระดาวมฤตยูก็ เขาเรียกว่าแบบพลิกผันฉับพลันไม่ทันคาดคิดคือหมายความว่ามันเซอร์ไพรส์นะครับอย่างเช่น รักกันอยู่ดีๆเลิกเอาง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เกิดขึ้นได้นะเพราะดาวมฤตยูคือดาวแห่งการแบบ พลิกผันอาเพศอภัยมันไม่รู้อ่ะพลิกจากขาวเป็นดำจากหน้ามือเป็นหลังมือนะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างคือจากจนเป็นรวยจากรวยเป็นจนอยู่ที่สถานการณ์ของเราเนี่ยอยู่อย่างไรเรากระทำอย่างไรนะครับเราเลือกแบบไหนเนี่ยเป็นตัวกำหนดนั่นเองต้องระวังดีๆเลยนะครับเพราะว่าสิ่งที่เราคาดหวังอาจจะผิดหวังดังนั้นเนี่ย วิธีแก้ง่ายๆคืออย่าคาดหวัง พูดง่ายแต่ทำยากเนาะก็อย่างนี้ครับดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวแห่งความรักความสมหวังพอเล็งกับดาวมฤตยูที่พลิกผันหมายความว่าผิดหวังอย่างไม่คาดฝันนะครับก็คือดีๆอยู่แรกๆดีอยู่เมื่อวานเนี้ย วันนี้อยู่ดีมาขอเลิกเงี้ยครับมันจะเป็นอย่างนี้เลย ก็ระมัดระวังดีๆแค่1เดือนครับไม่ต้องตกใจเดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไปได้เนาะเป็นลักษณะนี้ครับต่อไปดาวอาทิตย์ยาราศี บอกไปแล้วเป็นดาวประจำตัวเนาะดวงที่4ต่อไปดวงที่5ดวงสุดท้ายคือดาวพฤหัสบดีนะครับถอยหลังละจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมังกรวันที่28กันยายน64นะครับได้ตำแหน่งนิจหมายถึงอ่อนกำลังในรอบ12ปีอีกครั้งหนึ่ง ในปีนี้นะครับก็ หมายถึง ศีลธรรมจริยธรรมของคนหลายๆคนอยากจะเสื่อมศีลธรรมกัน คือมันร้ายคูณ2ตรงที่ว่าทั้งถอยหลังและเป็นนิจนิจแปลว่าอ่อนกำลังดังนั้นเนี่ยก็จะทำให้ดาวพฤหัสบดีนั้นไม่สามารถคุ้มครองคนได้เลยนะครับ แปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ที่มีอำนาจแล้วคุ้มชะตาเราอยู่เนี่ยคุ้มครองเราอยู่เนี่ยไม่มีแรงดังนั้นเนี่ยอยากช่วยก็ช่วยไม่ได้ดังนั้นเนี่ยเราต้องพึ่งตัวเองให้มากครับดังนั้นเนี่ยเราได้เป็นดาวคู่มิตรคุณด้วยนะดังนั้นเนี่ยเมื่อเสื่อมแบบนี้ตัวเราก็จะแบบ คือแบบพึ่งใครไม่ได้อะพูดง่ายๆนะครับต้องพึ่งลำแข้งของตัวเองดังนั้นเนี่ยอย่าหาเรื่องใส่ตัวนะครับ ดาวพฤหัสบดีกับดาวเสาร์กุมกันเป็น พระเคราะห์คู่พระคู่โจรหมายถึง เกิดผลการขัดแย้งกันเกิดขึ้นนะครับแล้วจะดีในภายหลังในระยะยาวหมายความว่า โจรกับ พระเนี่ยเขามีความคิดเห็นสวนทางกันเหมือนกับไม้บรรทัดที่เป็นเซนกับเป็นนิ้วมันไปคนละด้านครับแต่อยู่บนไม้บรรทัดเดียวกันก็เหมือนกับคนไทยเรานี่แหละที่เกิดความแตกแยกกันณปัจจุบันนี้ที่มีการแบบว่า ทำศึกกันอยู่เนี่ยนะครับมันหมายความว่า ประเทศไทยด้วยกันเชื้อชาติไทยด้วยกันเผ่าพันธุ์ไทยเราด้วยกัน แต่มันมีความคิดเห็นที่สวนทางกันคนหนึ่งไปซ้ายคนหนึ่งไปขวามันก็เกิดการขัดแย้งกันอย่างเงี้ยครับ ดังนั้นเนี่ยในดวงชะตาเราก็เช่นเดียวกันนะครับมันก็จะไปพลิกผันเปลี่ยนแปลง อยู่ในภพอริซะด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยอย่าไปยุ่งกับเขานะในช่วงนี้นะครับอันนี้คือพูดเป็นกลางไม่ได้เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับ มีเกณฑ์อุบัติเหตุด้วยนะอาทิตย์กุมกับดาวอังคารเป็นคู่อุบัติเหตุเลือดตกยางออกครับก็ไม่ควรเนาะจะอย่าไปยุ่งกับเขาในช่วงนี้นะครับก็ จะเกิดปัญหาเกิดอุปสรรคขึ้นได้และก็ลดความร้อนแรงเร็วของตัวเองเข้าไว้เพราะไม่งั้นจะเกิดเหตุการณ์ปะทะกัน ปะทะในที่หมายถึงรถด้วยนะครับการชนนะครับ การชนของ ยุทธยาพาหนะ การปะทะด้วยกันของแหลมมีคม การ แม้กระทั่งทำอาชีพของเราเองเนี่ยทำอยู่ของตัวเองเนี่ยไม่ได้ไปยุ่งกับใครเลยเนี่ยก็ยังจะบาดจะทิ่มจะแทงเราได้เลยนะครับอย่าหวังว่าจะไป อย่างอื่นด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยก็ครอบคลุมทั้งหมดนะครับในเรื่องของอาวุธของมีคม หมายถึงการงานนะอาวุธของมีคมเนี่ยหมายถึงการงานแล้วก็รวมถึง การ ขับรถขับลาด้วยระวังให้ดีนะครับเนี่ยก็มีสติมาปัญญาเกิดแก้ไขสถานการณ์ต่างๆได้นั่นเองนะครับสู้ๆเป็นกำลังใจให้สามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ